เป็นไงบ้าง
สนุกอ่ะ ขอฟินดำน้ำด้วยได้ไหมคะ
สดชื่นป่ะ
ดีจ้า
อีกนิดพี่อีกนิด
สงสารเด็กลงไปช่วยผู้ชาย เมื่อกี้เฟิร์นว่ายได้ไกลมากอะเฟิร์น เฟิร์นว่ายได้ไกลมากอะ เฟิร์นว่ายได้ไกลมากอะ เป็นพี่พี่เรียบร้อยไปแล้วอะ ระวังลื่นนะลูก ไอ อีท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  ระวังลื่นนะลูก <laughs> ยังยัง